Hi guys, welcome back to my channel Nada Paradise สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nada Paradise วันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าโนดาเนี่ยมีผลไม้อะไรมาแนะนำนะคะ ต้องมาติดตามดูนะคะ ว่าเป็นผลไม้อะไร มันจะอร่อยแค่ไหน ต้องไปติดตามดูเลยนะคะ
ทำอะไรอยู่คะคนสวย
แต่งรูปอยู่จ้ะหมอมี
อยากจะทานอะไรเป็นอาหารว่างไหมนะ
อืมอยากค่ะ มีอะไรให้ทานบ้าง
อยากทานอะไรคะ
อยากทานเป็น strawberry อะค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นคุณได้สิทธิ์นั้นเลยค่ะ
เย้
พอดีแม่ของอ้ำเขาส่ง strawberry มาจากเชียงใหม่อะจ้า
ว้า
ไหนลองมาดูซิเนี่ยในกล่องเนี่ยว่ามันมีอะไร
ว ว้าว strawberry นะคะ โอ้โห จากเชียงใหม่เลยนะเนี่ย นอดาอยากรู้นะคะว่ามันจะลูกใหญ่แค่ไหนงั้น นอดามาลองเปิดเลยนะคะ คือแบบ หุยตื่นเต้นอะ โอ้ เปิดมาก็เจอไปแล้วนะ แล้วก็เอาใบออกก่อนนะคะ
คือดูก็รู้เลยว่ามันสดจริงๆนะคะใบยังเขียวอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ my god ลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ ดูค่ะ ถ้าแบบเกือบฝ่ามือน้องได้นะคะ คือคือครึ่งมือแล้วนะคะ ก็เอาสองลูกมาติดกันก็พอดีมือน้องนาดาพอดีค่ะ เฮ้ย มันลูกใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย น้องดาว่าแล้วว่าของจากเชียงใหม่เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ ว่าแต่ strawberry จากเชียงใหม่เนี่ย มันจะหวานหรือเปล่างั้นน้องดาเอาไปล้างนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องดาจะมาชิมให้ดูว่ามันจะหวานจริงหรือเปล่า ก่อนที่น้องดาจะเอาน้อง strawberry ของเรานะคะ ไปล้าง แล้วก่อนอื่นเลยน้องดาจะมาแกะ strawberry แล้วก็เรียงไว้บนจานก่อนเลยนะคะ เฮ้ย ต้องรีบๆจัดแล้วนะคะ เพราะว่าแบบตอนนี้คือ อยากชิมแล้วนะคะ ว่ามันจะหวานหรือเปล่า คือแต่ละลูกนี่คือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูค่ะ จุด มันมันแบบมันจึ้งมันจึ้ง โอ้ บางลูกนี่คือแบบ ดูด้อยไปเลยอ่ะ เพราะว่าก็ใหญ่นะแต่แต่แบบ ไม่ใหญ่เท่าเพื่อนไงครับ แบบอย่างเช่นลูกนี้ ไม่เท่าเพื่อนนะคะ หุย น้องดามีเพลงใหม่มาให้เพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวน้องดาจะร้องให้ฟัง กูจิกูจิกูจิ นากินากินากิ ดิโอดิโอ ดิโอดิโอ น้องดาร้องให้เพื่อนฟังนะคะจนแบบเพื่อนปวดหัวค่ะ แล้วก็เพื่อนแบบบอกหนูว่ารำคาญมากเลยค่ะรำคาญเพลงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำน้อง strawberry ไปล้างกันนะคะ strawberry กันค่ะ วิธีล้างที่ถูกต้องนะคะ ก็คือหยิบขึ้นมาทีละลูกนะคะ แล้วก็เปิดน้ำแรงๆนะคะ ผ่านน้ำแบบนี้เลย เพราะว่า เราก็ไม่รู้นะคะว่าใน strawberry เนี่ยมีสารอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะมีฝุ่นอะไรไหมระหว่างเดินทางมานะคะ ก็ล้างเลยค่ะ ล้างทีละลูกแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้กินอย่างมีความสุขแบบไม่ต้อง ทานเชื้อโรคเข้าไปด้วยนะคะ อ๋อ มีความรู้มาก ซึ่งน้องดาก็ได้รับความรู้มาอีกทีหนึ่งนะคะ ผ่านสืบทอดต่อไปเรื่อยๆนะคะ วิธีนี้สุดดีค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกจากจานก่อนนะคะ ได้แล้ว เราไปที่โต๊ะกันเลยค่ะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ว่ามันจะหวานไหม อืม อืม หวานมากเลยค่ะ หวานแบบ หวานแล้วก็ มีความฉ่ำของน้ำมากเลยค่ะ น้องดาไม่ชัวร์น้องดาจะลองชิมอีกทีนะคะ อืม
มัมมี่อยากชิมจังเลยอ่ะ ขอลูกหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หืม มีความหวานแล้วก็มีความหอมอ่ะ คือมันคือสดแล้วก็อร่อยมากเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าแช่ไว้ตู้เย็นอย่างเนี้ย ก็คือ แล้วแช่ผ่านไปนานๆเนี่ย เหมือนกินแบบสดๆวันแรกเลยนะคะ ก็คือมาถึงปุ๊บ อ่ะ กินเลย คือสดจริงๆนะคะ คือแบบไม่ได้อะ ต้องชิมนะคะ
จริงค่ะ มัมมี่การันตีค่ะ น้องระดาแนะนำไหมคะ
แนะนำค่ะ
ขออีกลูกหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นี่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจ strawberry จากเชียงใหม่แบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Page Noodle Tomyum แม่ของอ้ำนะคะ อย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าน้องดาน้องดาการันตีและฟันธงด้วยตัวของน้องดาเองเลยนะคะว่าอร่อยหอมฉ่ำมากๆเลยนะคะ และสำหรับวันนี้น้องดาก็ขอฝากช่อง Nada Paradise อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย